กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสาวไทยมนุษย์ไม่ต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องที่นี่บ้านตุรกีเด้อจ้ะพี่น้อง ย้อนหลังวันเกิดพาน้องเดนิสออกมานอกบ้านพี่น้องมาเล่น เนาะจ้ะ อยู่แต่ในเมือง เมืองอีหลีได้พี่น้องตึกสูงเสียดฟ้า เมืองอีหลี สมคำกับว่าเมืองอยู่ สิเหลือละสองพ่อลูกเขา ลบแดดพี่น้อง ยังอยู่ตุรกีอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้กลับบ้านนอร์เวย์เด้อจ้ะ มาแล้ว มาแล้วสองพ่อลูก ขบวนทางก็จะเป็นเรือพี่น้อง รอบๆแล้วพี่น้อง นี่แหละบ้านอยู่ในเมืองเป็นแบบนี้แหละมันก็จะเบื่อเป็นอีกแบบนึงจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้เบี้ยกฐินเด้อพี่น้อง โอ้กฐินกฐินเบี้ยกฐิน อันนี้ เต็มไปด้วยไอ้วัชพืชของไอ้ ตัวผู้หญ้าเอ็นยืดพี่น้องเต็มเลยมีทั่วไป
Hello.
อาคิม what is this? อ่ะ
Look, Dennis. Dennis.
Dennis ta bil han ha kha ka. เออค่ะแกให้ เดินยันตาเย็นยันตา ยันตาดา ยันตาดา
You want to sit there?
Sit sit up top side.
Mama, look, mama, mama. Dennis, look, mama. Okay.
Okay.
Huh? Oh, you want to lay there?
Take he go ที่รัก boat big boat there.
Look, look, look.
Dennis big boat there. Boat boat big boat there. There there big boat.
Saying you want big car.
No, we take we come back.
Come, we check, we check.
Just look inside inside masa masa.
We check, we come back, come.
แต่ดู slider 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 up up also.
Okay, okay, come. Baba show you. Okay. You want big car? Okay, wait, we come back. Yeah, you want to sit here first?
No, I don't play.
Okay.
Just check first after we come มา
Wow. Oh, very big, very big horse. You want to sit here?
No.
Why? If you sit, Baba take big car.
อ่ะปะ เออปะปาบายปะปาบายนิ วค่ะ sit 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 look sit
Baba buy big car, okay? Huh? You want big car? Okay, you want big car? Okay, you want big car? Okay, first we sit here. Okay. Come, sit. Baba take you photo.
เออว้าว
Okay, okay. Sit.
Oh, okay. Here, okay.
Wow, that is very good.
I'ma take photo, okay? Take photo for you. You make video.
After, yeah, later I send you photo. Perfect.
You want to go there? No. Let's finish car.
That big boat now you try big boat top side.
Yeah, let's go boat there, boat.
Big boat. Slider, slider. He not want nothing.
You want this? Come, let's go big car.
Pa go, papa, papa pay.
Which one? Yellow or black?
ที่รักที่รัก My love. Yeah. น้องเดนิสเป่าอีกรอบนึงพี่น้อง ติดใจ ติดใจพี่น้องติดใจ นี่ก็เบี้ยกฐินพี่น้องเบี้ยกฐินมีทั่วไป นะจ๊ะสถานสาวเม็ดแก่เพิ่นไปอยู่ เมื่อก้า เทศนะจ๊ะพี่น้องสถานกสิดำลาพาจากโชคภาพสวยๆงาม พร้อมทั้งหลายๆครอบครัวนี่เองนะจ๊ะพี่น้องเนาะสถาน ออกมาจากในตัวเมืองตรงนี้พี่น้อง เมืองอีหลีได้สถานบ่ได้ว่าคณะจิมจิมกันอยู่ตึกนะเห็นบ่ เนี่ย ตึกอะจิมจิมกันเลยยังซื้อเลยแบบ ซื้อเลย
Gördüğün gibi bindim. Elini çek. Oğlum ses yapacaksın lan. Ses nerede? Allah'ım gördüğüm görüntü. Hadi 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 hadi.
ถ้าชอบก็ไลค์ติดใจก็กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อฝากกดติดตามให้แน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เหลืออีกประมาณ400กว่าคนพุ่นแหละยังหนทางยังอีกยาวไกลนะจ๊ะพี่น้องสาวทาสก็สิได้ มีกำลังใจทำคลิปเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันเนาะจ๊ะพี่น้องตอนนี้อยู่บ้านตุรกี อีกบ่กี่มื้อเนาะจ๊ะ2-3มื้อสาวทาสก็สิได้กลับบ้านนอร์เวย์แล้วจ้ะขึ้นเครื่องกลับเนาะจ๊ะสองพ่อลูกก็เจ้าพูนพูน เนาะจ๊ะพี่น้อง เอารถคันใดเนาะพี่ มาแล้วพระเอกซองของเฮา He enjoy. เป็นนะจ๊ะพี่น้อง บ๊ายบาย